ใครที่กำลังมองหาแบรนด์เครื่องเสียงดีๆนะครับกับแบรนด์ ALPINE ห้ามพลาดกับโปรโมชั่น Motor Expo ปลายปีนี้นะครับกับชุด ALPINE Full Set ประกอบด้วยลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นคู่หลังแกนร่วมเป็น เอส สอง เอส หกห้า ซี เรียกได้ว่าเป็นลำโพง Hi-RES นะครับปรับจูนผ่าน ดี เอส พี ALPINE เอ็ม หกสิบ มากับ Sub Box ALPINE เรียกได้ว่า Full Set ALPINE นั่นเอง จากราคาปกตินะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ช่วงโปรโมชั่น Motor Expo ลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมติดตั้ง แล้วนอกเหนือนั้นยังพิเศษสุดๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จองและติดตั้งภายในช่วง Motor Expo นะครับ รับไปเลยนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ นอกเหนือจากได้คุณภาพเสียงดีๆในรถของ ALPINE ไปฟังช่วงกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่แล้ว ยังได้เจ้าลำโพงบลูทูธเสียงดีๆ ไปฟังที่บ้านกันด้วยนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับรีบจับจองโปรโมชั่นภายในงาน Motor Expo นะครับวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ห้ามพลาดนะครับ แล้วก็นัดคิวติดตั้งได้เลย แล้วพบกันกับ Motor Expo ครับ